สวัสดีครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาคุยนะครับ เรื่องประกันนะครับ ก็นะครับต่อจากนะครับในนะครับรอบที่4นะครับว่าวันนี้ผมมาคุยประกันเรื่องนะครับ IUL ซึ่งย่อมาจากว่า Indexed Universal Life นะครับ ซึ่ง IUL เนี่ยนะครับได้ทั้งเงินเก็บ ได้ทั้งเงินป่วย และเงินเสียชีวิตนะครับ และสามารถเอาออกมานะครับ ใช้ได้ระหว่างที่เราเดือดร้อนนะครับ แม้แต่เงินเกษียณอายุในระยะยาว เพราะเขาเอาเงินส่วนหนึ่งของเราเนี่ยนะครับ ไปลงทุนกับหุ้น ซึ่งหุ้นที่เขาไปลงให้เราเนี่ยไม่มีความเสี่ยงคือถ้าหุ้นลงนะครับเลย0%ไป เราก็นะครับอยู่ที่0%แต่ถ้าหุ้นขึ้นนะครับ เราได้เงินนะครับ ซึ่งประกัน IUL ตอนนี้เป็นที่นะครับนิยมมากในสหรัฐอเมริกานะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมนะครับ หรือว่านะครับคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ